นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยสำหรับบริหารจัดการแหล่งน้ำและซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรในไร่อ้อยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยและลดอ้อยไฟไหม้เพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ปี 2565 ถึง 2567 โดยกระทรวงอุตสาหกรรมได้ผลักดันโครงการดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องผ่านคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยสามารถกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ในอัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อจัดซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรใช้ในไร่อ้อยแก้ไขปัญหาภัยแล้งซึ่งจะช่วยลดปริมาณการเผาอ้อยก่อนตัดถือเป็นการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่ต้นเหตุด้านนายกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะประธานกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกล่าวเพิ่มเติมว่าโครงการนี้ธกส.ปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำในอัตรา 2% ต่อปีให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยวงเงินปีละ 2,000 ล้านบาทระยะเวลาดำเนินโครงการ 3 ปีตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2567 รวมเป็นเงิน 6,000 ล้านบาทซึ่งครม.อนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณชดเชยดอกเบี้ยให้ธกส.เป็นเงิน 789.75 ล้านบาทมีรายละเอียดโครงการดังนี้ 1. กู้เงินเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำการบริหารจัดการน้ำในไร่อ้อยและปรับพื้นที่ปลูกอ้อยรายละไม่เกิน 500,000 บาท 2. กู้เงินเพื่อจัดซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรเช่นรถตัดอ้อยรายละไม่เกิน 15 ล้านบาทและ 3. กู้เงินเพื่อซื้อรถบรรทุกและพ่วงบรรทุกชำระคืนเสร็จสิ้นไม่เกิน 8 ปีผู้กู้จ่ายดอกเบี้ยในอัตราคงที่ 4% ต่อปีสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายจึงได้ร่วมกับธกส.เพื่อช่วยลดภาระดอกเบี้ยให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ต้องการซื้อเครื่องจักรเพื่อแก้ไขปัญหาแรงงานและจัดทำระบบน้ำเพื่อเพิ่มผลผลิตอ้อยในไร่ที่จะส่งผลให้มีต้นทุนในการผลิตอ้อยที่ต่ำลงโดยโครงการนี้จะมีพื้นที่ปลูกอ้อยได้รับประโยชน์ประมาณ 1.5 ล้านไร่